สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Donut Ch ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม ซากุระ schoolsimulator ค่ะฮู้ซึ่งนี้เราจะมาทำ ตำรวจ vs กับ แก๊งยากุซ่าสีชมพูนี่ค่ะ จะเป็นยังไงนะไปดูกันเลย ซึ่งเราต้องไปหาพวกก่อน แต่ว่าไปหาพวกกัน อุ๊ยว่าผิด เดี๋ยวเราชวน ตำรวจพวกนี้ไปด้วย นะคะไปตัวคนเดียวคงไม่ไหวก็ต้องมีเพื่อน นะคะขับรถไปเลยส่งไม่ส่ง ชน ไม่ใช่ทางนี้อ่ะ ถอยหลังถอยหลัง ถอยเยอะหน่อย ว้าว เฮ้ยเกือบชนรถคันนั้น ซิ่ง ซิ่งจนจะเลยอ่ะ ซิ่งไปเลยคน ดูสภาพ เกือบเบรกไว้ไม่ทัน โอเคถึงแล้ว ลงน้ำว่าลงมาตัวน้ำก่อน นี่เป็นตำรวจที่แบบว่าพกอาวุธมาเยอะมาก เฮ้ยทุกคน เต็มตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดินไม่ค่อยจะได้ ว้าวโอ้ยเหือตุยเลย เราต้องการกองทัพกำลังเสริมมาอย่างด่วนเพราะตอนนี้กองทัพเรามีน้อยมาก กองทัพน้อยๆต่อสู้กับ หมู่มากๆ โอ๊ย โอ้ยมันไม่เห็นอะไรเลย เหือ รถติดแล้ว โอเคนะคุณกองทัพกำลังเสริมนี้เข้ามาเลยเดี๋ยวเขาใช้จะแพ็กสักหน่อยก็คงดี โอ้ย โอ้ย อ๋อ ไปทุกคนเลย เลือกเต็มๆ เอาใหม่ทุกคน ตุยไปรอบที่3เดี๋ยวเอาปืนเด็กๆเด็ดๆโอ้คนกองทัพกำลังเสริมเรามาแล้ว อีกแล้วควรเราจะบ้าตาย ทุกคนเราบอกว่าตุยตุยแล้วก็ตุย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  ทุกคนยังไม่ทันเดินสักก้าวหนึ่งเลยโดนยิง แล้ว โอ้ยกองทัพกำลังเสริมเรามาได้ไม่กี่คนเองทุกคน เราไม่ไหวอีกต่อไปที่เราจะโดนแบบว่าตุยอย่างนี้ เราอะต้องแบบว่า อึบ อึบ ใช้นี้เพื่อความอยู่รอด อึบ โอเคพร้อม หลังจากที่ใช้เงินไปเยอะหน่อย เยอะอยู่เยอะอยู่ไม่ได้เยอะหน่อยเลยเยอะเยอะมาก เยอะสุดๆฝุดๆ โอ้ยเลือดไม่ลดโอ้โหแค่แบบโอ้ยเลือดยังไม่ลดเลยคิดว่าสิ่งที่เราใช้อ่ะได้ผล โอ้ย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  เดี๋ยวรับกะก่อน เออ เดี๋ยว โอเคตุยละ เหลือแค่17คนแต่เราเก็บกระสุนก่อน แล้วกองทัพกำลังเสริมเราล่ะหายไปไหน รถไม่เห็นจะมีรถเลยสักคันหนึ่ง มีแต่รถที่เราเอามา อุ้ย ยิงจนแบบว่าอันนี้ พังเลยเหรอ ใครมาใครมาว้าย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  ขอเก็บเงินก่อน อึ๊บ ชึบ ได้มาแล้ว ไม่มีกระสุน เออเล็งไปหาเขา เฮ้ย อ๋อ มาสิใครกลัว มาสิใครกลัว เออ เราแม่นมาก โอ้โหเลือดลดอยู่เลยเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ย ด้านบนก็มีเหรอ โอ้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  เราต้องบินสูงขึ้นหน่อย เฮ้ยเจอหัวหน้าแก๊ง โอ้ ไม่ไม่นะเราต้องกลัวโอ้โห บินไม่ทัน เอาใหม่ทุกคน ฮึบ เราต้องบินสูงสูง เริ่มก่อนได้เปรียบ แต่ก็ไม่โดน เออ มาสิ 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 โอ้ยแป๊บนึง เราต้องกะให้ถูกด้วย ถ้าเรากะผิดอ่ะ มันจะเพี้ยนไปเลย เพี้ยนอะไร ทิศทางเพี้ยนคน โอ้ยหนอ แล้วเราต้องมีศัตรูเพิ่มอีกแล้วคืออะไรไม่รู้ แก๊งยากุซ่าสีชมพูทำภาระฉันเพิ่ม ภาระฉันอีก ตรงมา ยิงไปเลย ยิงมาใส่ ฉันหลบได้จ้ะเออ โอ้แต่อันนี้มาใกล้มากอันนี้มาใกล้มากอุ้ยตกใจเลยโอ้ยไอ้บ้านเนี่ย บ้าน บังฉัน โอ้ my god เสร็จ อึ๊บ เออ อ่า ชึบ อ่า ได้เกราะป้องกันแล้ว โอเคแล้วเรา พออยู่ได้ แต่กระสุนนะสิจะพอไหม เออยิงไปเลยจ้า เรายิงแม่น ฮึบ ยิงไปอีกยิงไปอีก โอเคตัวละอุ้ยได้เงินด้วยมีเงินมีเงิน เก็บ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  เก็บกระสุนก่อนกระสุนเราจะหมดละ ด้านบนมีไหม เฮ้ยมี มันมีกระสุน อึ๊บ เก็บให้ได้เยอะที่สุด โหตรงนั้นมีต้องแบบว่าเป็นพวงเลย อึ๊บอึ๊บ ว้าย โอ้ เพิ่งรู้ว่ามันมีอีก ก็เลยโอ้โหโอ้โหเจ้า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  อืม แต่ไม่เป็นไร โอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ยทุกคนไม่นะเราจะแพ้แล้วเราจะแพ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักกะ อืม เออโอเค อืม โอ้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  อืมตุยแล้ว เหลืออีก5เดี๋ยวขอเก็บกระสุนก่อน น่าจะยังไม่มา ฮึบ โอเค เดี๋ยวกระสุนหมดนี่ไง เออ อืม โอเคตุยละ แป๊บนะเล่นก่อนยิงไปเลย อ๋อ โดน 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 แบบว่าเราดูมันมากเลยอะ โอเค ยิงไปเลย โอ้ ดังมาก อุ้ย ตกใจกันยังไม่ตุย ดู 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 พลาด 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 โอเค ตุยละ เหลืออีกหนึ่งคน จะเก็บกระสุนก่อน เดี๋ยวมันไม่พอ เหลืออีกหนึ่งคนไหนอะ ไหนอีกหนึ่งคน ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ แต่ก็ดูเป็นระยะ อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกระสุนไหม อ๋อ ไม่ใช่ศัตรูเขาคน คือ อ๋อ ศัตรูอยู่ด้านหลัง เออ แล้วก็นึกว่าตำรวจนะ อยู่ไหน เออ เป็นไง แม่นไหมล่ะ อุ้ย มีเงินตรงนี้ด้วย โอเค ปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย มันมีทางนี้ให้เข้าแต่เราไม่เข้า <laughs> บ๊ายบาย